เก็บค่าผ่านดิน หนึ่งแสน กีบต่อครั้ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่แขวงไชยบุรี พวกเจ้าล่าสุดเส้นทางที่เปที่เพอยู่แขวงไชยะเนาะ ที่มันเปมันเพนี่นะล่าสุด ทางรัฐบาลเพิ่นนะแป้งแล้วเรียบร้อยเด้อแป้งแล้วเรียบร้อยเนาะตบมือ สมเสยเนาะอันนี้พวกเจ้าต้องขอบใจ ขอบใจทางอ้ายเพิ่นที่เราถ่ายคลิปมาคันบ่ได้ถ่ายคลิปมาเนี่ยพวกเจ้าบางทีทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะทางภาคส่วนภาครัฐเพิ่นอาจจะบ่ฮู้บ่เห็นบ่จักเพราะว่าเพิ่นอาจจะบ่ได้เที่ยวทางเส้นนั้นพวกเจ้าเห็นบ่ว่ากระบอกเสียง กระบอกเสียงของประชาชนหรือว่ากระบอกเสียงทางออนไลน์นี่นะเนาะพลังพลังของประชาชนนี่นะ มันมีผลนะพวกเจ้าอันใดก็ยาสะนั้นที่มันเบิ่งแล้วมันบ่ถูกต้องเบิ่งแล้วมันเป็นการเอารัดเอาเปรียบพวกเจ้าหลายจนเกินไปควรออกมามีสิทธิ์มีเสียงแต่ว่าอยู่ในขอบเขตบ่ต้องประท้วงเนาะควรออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของพวกเจ้าว่าตัวนี้มันบ่ยุติธรรมเด้อตัวนี้มันบ่ยุติธรรมเด้อประมาณนี้เนาะเพิ่นว่าดินลาวถ้าลาวบ่ให้ผ่านก็บ่ผิดเกิดดินยุบเป็นหยังขึ้นมาแม่นไผล่ะจะมาซอยมันบ่มีไผบอกว่าจะบ่จ่ายค่าผ่านดินลาวแต่ประเด็นนั่นก็คืออันที่หนึ่งว่าบ่ม่วนอันที่สองเก็บค่าผ่านทางนี่นะแพงเกินไป ครั้งละ หนึ่งแสน หนึ่งแสน เจ้าอาจจะเก็บได้ สาม สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเพราะว่าแค่ผ่านเข้าใจว่าเจ้าจะต้องดิดดุดดินหรือแปลงใดๆทางขึ้นดินเจ้าเนาะคันมือนั้นหนนะบ่าวคันเจ้าหับเงินโอนแล้วก็แล้วเนาะคันเจ้าหับเงินโอนเจ้าก็ยังสิได้รายได้จากจุดนี้ยาวนานเนาะแต่ว่าก็ถือว่าสมมาพาควรแล้วเพราะว่าเออเก็บค่าผ่านดินไป หลายเดือนเนาะอันนี้ต้องสมเสยทางภาครัฐนะที่ว่าเห็นอกเห็นใจประชาชนแล้วลงมือแก้ไขดุดทางณทันทีเลยถึงว่า สองสาม เดือนก่อนอาจจะบ่ได้แก้ไขก็ตามแต่เนาะอันนี้ก็ก็ต้องสมเสยแล้วก็ ขอแสดงความยินดีกับ คนทั้งแข่งไชยบุรีเนาะที่ว่าได้เที่ยวทางแบบบ่เสียเงินแล้วตบมือ ประชาชนลาวทุกทุกทุกคนเนาะ ก็คือคนที่มีรถใช้รถใช้ถนนบ่ว่าจะผู้ใดก็ตามแต่คือได้จ่ายค่าทางเบิดคันสั้นเนาะจะมาจ่ายค่าผ่านทางเอกชนที่มันราคาแพงมันก็บ่เป็นการเหมาะสมเนาะอันนี้รัฐออกมาแก้ไขณทันทีที่ประชาชนมีเสียงมีหยังก็ถือว่าสมเสยนะเนาะแล้วทานเอ้ยยังมีทางอีกหลายๆเส้นที่มันขาด ที่มันขาดที่มันเปที่มันเพแล้วประชาชน คนลาวหลายๆคนนี่นะจะต้องใช้รถลากรถหยังซึ่งรถลากรถแก่รถหยังกะค่อนข้างเก็บเงินแพงเก็บเงินสูงเนาะหวังว่าทานจะไปแก้ไขเทละจุดเทละจุดรอบนี้ก็ขอชมเชยทางเจ้าเมืองแล้วก็เจ้าทางเจ้าแขกทางแข่งไซยะเนาะตบมือ จบรายงานข่าวสนทนา
สบายดีค่ะพี่ๆสบายดีกันบ่จ้า เนื่องจากที่ว่า อ่ะ ที่หนูได้อัดคลิปไปนะคะพี่ๆคลิปที่แล้วค่ะ ก็ ชาวบ้านเนาะอ่าประชาชน เออ ได้เดินทางหรือว่า อืม สิไปไสมาไสนะ เส้นทางของหลวงนี่ขาด ก็ต้องพึ่งพาอาศัยเส้นทางของประชาชน เออ ของ อืม ของเจ้าที่ดิน เจ้าที่ดินก็เก็บเงิน นะสิผ่านเส้นทางของเจ้าของดินน่ะเก็บเงิน เออ เนื่องจากว่า อ่า เส้นทางนคร เอ่อ ของรัฐบาลขาด เออ ของหลวงขาดเนาะ ก็ต้องผ่าน เอ่อ ที่ดินของ ประชาชน เออ แต่เพิ่นก็เก็บเงิน เก็บเงินโหดแรง มื้อละแสนเนาะ แสนกีบอะทุกคน เออ ตีเป็นเงินไทยก็ร้อยห้าสิบประมาณนี้ อัตราแลกเปลี่ยนวันนี้เนาะ อืม นะ ก็เลยมันโหดเดอีกผู้หนึ่งเนาะก็บ่จะ อีกผู้หนึ่งน่ะ เพิ่นบ่มีเงินสด เออ สิพา สิพาครอบครัวหรือว่าขี่รถผ่านที่ดินของเจ้าของดินน่ะ เออ พี่ๆบ่มีเงินสด และเพิ่นก็ได้ว่าได้เอ่ยว่า ให้โอนได้บ่เออข้อยสิโอนแหน่เจ้าของที่ดินก็บ่พอใจ เออบ่รับเงินโอน รับแต่เงินสด เออทุกคน ก็มีเรื่องดราม่าเออเกิดขึ้นมีแบบ เอ่อชาวเน็ตเนาะประชาชนคนลาวก็ พากันแชร์เออแชร์ให้ รู้ให้ถึงเจ้าหน้าที่หั้นแหละเออให้มาแก้ไขในจุดนี้แหน่เออ เพราะว่าทางมันมันเพมันพัง อืมทุกคนนะ กะเรื่องของเรื่องก็มาจากต้นคลิปที่อ้ายเลาอัดคลิป เพราะเจ้าของดินเว้าจาบ่ม่วนเออบ่พอใจบ่อยากรับเงินโอน เอาแต่เงินสดเพิ่นว่า อืม ขี่ไปครั้งหนึ่งก็มื้อละแสนขี่มาครั้งหนึ่งก็มื้อละแสนเที่ยวไปเที่ยวมาอะทุกคนปาไปเกือบ สองสาม แสนแหละเออเกือบห้าร้อย หกร้อยแหละแต่ละมื้อเนาะไหนจะค่าน้ำมันไหนจะค่ากินเนาะบ่ตีเขาแหละเนาะอันนี้ก็ อืมก็แพงไป แต่บางคนก็มอง มองของเจ้าของที่ดินก็ว่า เอ้าเขาเก็บก็บ่เป็นหยังที่ดินเขาเจ้า เขาเจ้าบ่ผิดเดะล่ะมันเป็นที่ดินเขาเจ้าเออ เพพังมาไผสิรับผิดชอบอืม เนาะก็ที่เอื้อยเลาว่าหั้นแหละ บ่แม่นว่าบ่จ่ายเขาสิจ่ายเออแต่ว่าเจ้าของที่ดินน่ะเว้าบ่ม่วนเออนะคะพี่ๆ เดี๋ยวหนูจะพามาดูคลิป อืม เจ้าของที่ดินชี้แจงแล้ว เออล่าสุดเนาะ เจ้าของที่ดินว่าคลิปนั้นมันเป็นมาจั่งใดเออ นะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งคลิปเพิ่นเนาะ อืม พี่ๆ
เจ้าของดินชี้แจงกรณีเก็บเงินค่าผ่านดิน หนึ่งแสน กีบต่อคัน วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา สองพันยี่สิบห้า เกิดมีเหตุการณ์ปะทะคารมกันระหว่างเจ้าของรถกับเจ้าของดิน เหตุเกิดอยู่เส้นทางบ้านนาอูม หาโพนสะอาดเมืองเพียงแขวงไชยบุรี ซึ่งจุดดังกล่าวเส้นทางเป่เพ และมีรถค้าตันทาง เจ้าของดินเลยเปิดทางเว้นให้ และมีการเก็บเงินค่าผ่านทางทุกคัน หนึ่งแสน กีบต่อคันต่อครั้ง เหตุการณ์ดังกล่าวแม่นเจ้าของรถคันหนึ่งบ่มีเงินสดให้เจ้าของดิน แล้วขอจ่ายเป็นเงินโอนแทน แต่เจ้าของดินบ่รับเงินโอน เลยเฮ็ดให้ทั้งสองฝ่ายปะทะคารมกัน เจ้าของรถเลยถ่ายวิดีโอมาโพสต์ลง Facebook จนกลายเป็นกระแสแสดงความคิดเห็นเกิดขึ้นแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ล่าสุดเจ้าของดินได้ถ่ายวิดีโอชี้แจงโพสต์ลง Facebook ว่า
หน้าบาวบุญนำเด้อเดี๋ยวจะ พอจากนี้นะเนาะ เขาลงเฟซโดยที่บ่ถูกต้องเนาะเพราะว่ายัง เขามีห่างเว้นเขาเรือห่างเว้นเขาพอใจเสีย ผู้ใดพอใจเสียเขาก็ลอยพุ่นเนาะเขามาม้างหัวค่อยนี่ฟ้าท่าบาวบุญนำเด้อ ค่อยบ่ได้บังคับเขาแต่เจ้ามาจอดรถตันทางเขาคนที่เขายักไปเจ้ามาตันทางเขาเดี๋ยวปัญหาน่ะ อืม ฟ้าท่าบาวบุญนำ ฟ้าท่าบาวบุญนำเด้อเนาะเดี๋ยวนี้ คนยักขึ้นมานี่เขาพร้อมใจจ่ายเนาะต้องใจเสียเนาะเนี่ยพอรถติดไล่เนาะแล้วเขายักเบื่อบานเนาะแต่ส่วนเขายักเบื่อบานเนาะพ่อพ่อขึ้นนี้เนาะ เนาะ พ่อขึ้นนี้เนาะ จะเป็นแต่เพื่อนหัวให้เขาเจ้าเนาะ พอเมียเขาเพื่อนลูกก็มีเนาะป้าพาปาบุญนำเด้ คนเจ็บ มาแต่ให้เพื่อนหัวให้เนาะ อาทิตย์มีคนมาม้างหัวเนาะ
บ่ บ่ติดเด้อ ผู้ใดอยากผ่านละผ่าน
ภายหลังได้เห็นเหตุผลทั้งสองฝ่าย ท่านมีความคิดเห็นแนวใดต่อเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ และภาคส่วนเกี่ยวข้องจะมีการเข้าไปกวดกาและแก้ไขแนวใดตื่ม ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทางเราจะนำมาเสนอให้รับทราบภายหลัง
อืม ก่อนอื่นเนาะ อืม ขอชมเชยเจ้าของ เออ นะ บ่แม่น ขอชมเชย อืม เจ้าหน้าที่นะ ขอชมเชยอีหลีเด้อ เจ้าหน้าที่ภาครัฐที่เกี่ยวข้องเนาะ ที่มาปรับปรุงแก้ไขนะเส้นทางที่ว่ามันขาดหรือว่ามันแบบ อ่า ไปต่อบ่ได้แล้วก็ขอชมเชย เออ ก็ ก็ขอบใจเอื้อยเลาเนาะที่แชร์ประสบ สบการณ์เรื่องนี้นะคะ เออ ก็ขอบใจเนาะ อืม ก็มีแต่ประชาชนนี่แหละ เออ คอยเป็นหูเป็นตานะคะ แชร์กันไป เรื่องใดมันแบบเกินตัวหรือว่ารับบ่ได้ เออ ก็นี่แหละ เป็นหูเป็นตาเนาะ ประชาชนเราหั้นนะ อืม นะคะ อ่า ที่เจ้าของดินมาชี้แจงนะคะ นะ ถ้ามองอีกมุมของเพิ่น เพิ่นก็ว่ารถติด เออ นะ คือจะมาจอดตั้ง ตั้งท่านนี่ก็บ่ได้ เออ จอดตั้งท่านเขาเจ้าเนาะ กะนี่แหละ เพิ่นก็ว่ารถมันติด อืม นะ เจ้าของดินมาชี้แจงแนวนี้ อืม นะ มองอีกฝ่ายหนึ่งของเจ้าของดินบัดนี้ก็ว่า อืม เป็น เป็นเจ้าของดินก็ต้องเก็บ บ่เก็บบ่ได้ เออ นะ ประชาชนอีกมุมหนึ่งก็ว่ามันแพงไปเนาะ เจ้าก็กินโพดเนาะ พี่ๆ อืม นะคะ ก่อนอื่นพี่ๆล่ะ พี่ๆคนไทยคิดเห็นว่ายังไงก็เข้าคอมเมนต์ได้นะคะ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ๆที่กดติดตามและรับชมรับฟังจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ